และนี่คือโรงแรมยามเช้าของที่นี่นะคะ สวยมากติดกับริมทะเลนู่นด้วยค่ะ บรรยากาศดีมาก อากาศเย็นแม้จะมีแดดจ้า ค่ะที่โรงแรมนะ ตื่นเช้ามา มันจะมีกิจกรรมเยอะมาก เมื่อกี้เรามาไม่ทันเต้นกับพี่มิกกี้จ้า เราก็เลยมาทำกิจกรรมตามหาเหมือน crossword อะ แล้วก็เขาจะมีแบบเป็นเขาวงกตค่ะ ให้เดินตามหาแล้วฟังเสียง เสร็จแล้วได้คำตอบปุ๊บก็ไป เอ่อ รับของรางวัลที่เขาได้เลย ทุกคนก็คือดูมาตามหากันเพียบเลยจ้ะ ว้าว เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงไหนกันดี นี่กระดาษเขาก็จะเป็นแบบนี้โชว์สิคะ นี่เขาบอกว่า
เออทางเข้าอยู่ตรงไหน
น่ะทางเข้าอยู่ด้านหน้านี่ ไป เดี๋ยวเราไปตามหากันจ้ะ นี่นะคะ เป็นเขาวงกต จริงๆมันเป็นรูปมิกกี้เมาส์นะทุกคน แล้วก็คือให้เด็กแบบเดิน มั่วมะเนี่ย เดินมั่วมะเนี่ย <laughs> เดินนี่มาทางนี้สิลูก นี่นี่ตรงนี้มี ตรงนี้มีพระราชา เราก็เจอพระราชาแล้ว เดี๋ยวเราจะสแกน คิว อาร์ code คำว่าอะไรคะ
ชอบค่ะ
อ่า เขียนชื่อมันลงไป แล้วเราก็มาเจอ แอนนา แอนนา แอนนาเลย แอนนาเลย <laughs> ว้าว แล้วก็มาเจอตัวนี้ต่อ อ่า แล้วเราก็มาเจอ โอลาฟ แล้วก็ complete กันแล้วนะคะ กิจกรรมของเรายามเช้า ในเขาวงกตได้รางวัลเป็นอะไรคะ
ได้รางวัลเป็นเข็มกลัด
เข็มกลัดแล้วก็อะไร
แล้วก็บัตรเจสซี่
บัตรเจสซี่ ตอนนี้เราก็เลยจะมากินอาหารแหละ
ใช่เพราะเราหิว
<laughs> เราหิวมาก อาหารเขาแบ่งรอบนะ เป็นเจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมง แล้วมีอีกทีเก้าโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมง เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ที่ห้องอาหารนี้เลย เป็นพวกน้ำแล้วก็ผลไม้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาหารอินเดียจากเชฟราม <laughs> แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นแพนเค้กเอาไหม อ้าว pancake station ตรงนี้จะเป็น Japanese beef stew and vegetable แล้วก็จะเป็นพวกติ่มซำ อันนี้เป็น honey toast ก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคน น้องมี่มา แล้วก็จะมีพวก ปอเปี๊ยะ กับเส้นเส้น ตรงนี้มีแพนเค้กด้วย
เดี๋ยวเอาอันนี้
แล้วก็มีพวกนม oat milk ซีเรียล นี่จะเป็นสลัดจ้า แล้วก็เป็นพวก เอ่อ แซลมอน smoke แล้วก็มาเลเซีย แล้วก็มีพวกขนมปังต่างๆ ไปยันด้านนู้นเลย ที่นี่นะคะ ถ้าได้มาทานอาหารก็จะมีพี่มิกกี้ดูฟี่มาให้เราถ่ายรูป เดี๋ยวเราจะรอพี่มิกกี้มาถ่ายกับเราจ้า ตอนนี้เราออกมาจากฮ่องกงดิสนีย์แลนด์โฮเทลแล้วนะคะ เรากำลังจะไปที่ Peak Tram โดยขึ้นรถราง เอ้ยไม่ใช่ รถไฟ ด้าน ขวามือนี้นะคะ สถานีอยู่นี่ รถไฟที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นมิกกี้นี้ไป
รถไฟ
มันเป็นรถไฟแบบมีมิกกี้ด้วยนะทุกคน
รถไฟฉันว่า
แรงมาก แต่วันนี้แดดร้อนมาก
มองไม่เห็น
ก็จะนั่งรถไฟนะคะจาก
นี่กูต้องกดใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกง
ไปไหน Central ใช่ไหม
ไป Central
โอเค วัน วัน people
แล้วเราก็เลือก
สี่คนมองไม่เห็น
ตอนนี้คือหน้าจอมืดตึบ
อ๋อหกสี่โอเค
หกสิบสี่ เหรียญเท่านั้นทุกคน
อ่ะแล้วไม่รับเหรียญกูล่ะ
ได้ตั๋วมานะคะ แล้วเราก็จะมา เข้าไปโดยการแตะ สถานีดิสนีย์แลนด์ค่ะ นี่รถไฟมิกกี้
รีบไปเร็ว
ไปเร็ว อันนี้ลงในทางลง ไป จับก็เป็นนี่จ้า น่ารัก น่ารักสุดๆเลย ก็มาต่อรถไฟ สถานีอะไรนะ ตุงชุง <laughs> ไฟไหลกิ่ง
ไหลคิง ตุงชงตอนนี้เราอยู่ซันนี่เบย์
ตอนนี้เราอยู่ซันนี่เบย์
เดี๋ยวเราขึ้นเนี่ยสายสีส้มที่จะไปฮ่องกง
อ่า เราข้ามฝั่งมา
แล้วเดี๋ยวจะไปลงที่สถานีไหลคิง
ไหลกิ่ง เสร็จแล้วก็
จากไหลคิงก็ไป Central
ไปต่อที่
Station
Central Station ท่านจะมีรถรางแบบนี้นะทุกคนแบบ มันยังคงความแบบเก่าๆของฮ่องกงนะ จะมีแค่ในเซ็นทรัลฝั่งฮ่องกงเท่านั้นนะ มาแล้วสายหนึ่งสองเจ็ด โอ้ยน่ารักจังเลย อยากได้อ่ะ เดินผ่านเซ็นทรัลอะไรมาเราก็จะเริ่มเห็นป้าย Peak Tram แล้วทุกคน นี่ ไป museum ไปฮ่องกงปาร์ค ไป Peak Tram แล้วก็ Government House เราก็จะเดินขึ้นไป ไปเลย ไปมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะถึง Peak Tram แล้วนะคะ แล้วเราก็จองผ่าน ticket ออนไลน์ไว้แล้ว รางรถไฟ Peak Tram นะคะ ขึ้นได้ขึ้นได้ ไปไป ไปเร็ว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  เส้นทางรถไฟแบบ Peak Tram แล้วก็จะเป็นรถตู้แบบนี้เลย ว้าว ก็จะได้เห็นเมืองแบบนี้ นี่เจอรถรางโบราณด้วย รถรางโบราณหรือไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่รู้ เห็นวิวแล้ว ตรงนี้สวยมาก ว้าว และเราก็ถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ เราซื้อแบบสกายมาด้วย ก็เลยขึ้นตึก มันก็สูงไปอีก ดูวิวสิ วิวฮ่องกง สวนสาธารณะฮ่องกงนะคะ ฮ่องกงปาร์ค และนี่คือสนามเด็กเล่นของเขาจ้ะ ไปเลย ไหนบอกสไลด์แรงไง <laughs> สาธารณะ แล้วก็สนามเด็กเล่นทำดีมากๆเลยทุกคน ดูสิ ปลอดภัยต่อเด็กด้วยนะ มีแบบที่นั่งสำหรับผู้ปกครองแบบนี้ด้วย ดีจังเลย เด็กๆก็มาเล่นกันสนุกสนานกันไป ด้านหลังเนี่ยมีสวนนกด้วยนะทุกคน ดีมากอ่ะ คุณภาพชีวิตก็ดีเนาะ ด้านหลังเนี่ยโดมๆเนี่ยจะเป็นสวนนก เดี๋ยวเราไปดูสวนนกกันนะ สวนสาธารณะฮ่องกง สูงมากแม่